12 เท่าครับ
ก็ตั้งเกม
นาทีระทึกมาแล้วครับ12 เท่าครับ
2 เท่า
โอ้โห เอาละครับ จะเสิร์ฟไปไหนครับพี่แขกครับ ไหลสายเหมือนเดิมครับพี่ยงเปิดสวยครับพี่ลินยกไป โอ้โหยังเอาตัวรอดได้ดีครับ ส่งผลให้กองเชียร์มีเสียงขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ
เท่า
ผมเสิร์ฟพี่ลินครับไล่สายไปเจ้านิ้วเปิด แขกยกมานิ้ว โอ้ย นิดเดียวครับโอ้โห
12 เท่า
12-12 ครับ เกมเสิร์ฟของพี่แขกบุรีรัมย์ไล่ขวามาพี่ลินเปิดโอ้โหยังอยู่ครับ ยกเข้าไปพี่ยง โอ้ย ถูกใจกองเชียร์ครับนี่ครับกองเชียร์นี่ ต้องบอกว่าลุ้นหนักกว่านักกีฬาครับโอ้โห
12 เท่า
12 เท่าครับ แต้มสุดท้ายครับ พี่ริน เสิร์ฟไล่สายไปเจ้านิ้วเปิดสวยครับ พี่แขกยกมาเจ้านิ้วหายครับโอ้โห ยังเอาตัวรอดได้แล้วครับ2 เท่าครับ พี่แขกจะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับ ไล่มาหน้าซ้ายครับพี่ยงเปิดโอ้โหเปิดสวยครับพี่ลินยกไปพี่ยง โอ้โห ยังปิดเกมไม่ได้เลยครับ12 เท่าครับเกมไม่เกมครับ ล็อกกันค่อนข้างนานแล้วครับเจ้านิ้วเปิด พี่แขกยกมานิ้ว โอ้โห ยังไม่เกมครับ12 เท่าครับ พี่ยงจะล็อกได้ไหมครับ เสิร์ฟมาเอ้าพี่ลินรับเปิดซ้ายครับ ยกเข้าไปพี่ยงเอ้า โอ้ย ยังปิดเกมไม่ได้ครับ12 เท่าครับ
12 เท่า
เกมไม่เกมครับ พี่ยงนะโพพี่แขกเปิดเอ้า ยกเข้ามาเจ้านิว โอ้ย เอ้ย
ก็ดำเนินเกม
12 เท่าครับ
12 เท่า
12 เท่าครับ
ไม่เกมต่อห้า
<laughs> โอ้โหสุดมันครับ12-12ครับสมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีสมราคา คู่เอกในสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์ที่28กันยายน2567ครับ คือ เบียดกัน มาชุดใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย12-12เนี่ยล็อกกันมาแทบจะ20 นาทีแล้วครับ
กีฬาพร้อม
จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับสำหรับทางฝั่ง พี่แขกและเจ้านิวครับเสิร์ฟโดยพี่แขกบุรีรัมย์
12 เท่า
เสิร์ฟมาพี่ลินเปิดสวย ยกเข้าไปพี่ยง โอ้โห ยังเซฟ match point ไม่ได้ครับ
กีฬาพร้อม
12 เท่าครับ โอ้โห ลุ้นระทึกครับ
12 เท่า
12เท่าเสิร์ฟโดยพี่ยงนับโอ้ ย โอ้โห นิดเดียวครับ ยังไม่เกมครับ โอ้โห ถึงกับเล่นของแล้วครับ
ก็เห็นซุปเปอร์บอลก็ว่าอย่างนี้เรียบร้อยเลยโดนน็อกเอง ซุปเปอร์บอลก็ว่าอย่างนี้นะ
12 เท่าครับ
กีฬาพร้อม ก็ตั้งเดอะเกม
นาทีลุ้นระทึกครับ
12เท่า
เกมไม่เกมครับ เสิร์ฟโดยพี่แขกบุรีรัมย์เสิร์ฟมาเลยขวาครับพี่ลิน ยังอยู่ครับยกเข้าไปพี่ยง อุ้ย ยังเซฟ match point ได้ครับ
กีฬาพร้อม12เท่า
12 เท่าพี่ยงเสิร์ฟไปพี่แขกเสิร์ฟสวยครับ ยกเข้ามาเจ้านิว โอ้ย เซฟ match point ไว้ได้ครับโอ้โห จะมีลูกเสิร์ฟ
กีฬาพร้อม 12เท่า
จังหวะทีเด็ดหรือเปล่าครับ12 เท่า พี่แขกเสิร์ฟ พี่ยงต้องเปิดครับพี่ลินยกไหมเอ้าพี่ยง โอ้ย ยังเซฟ match point ไว้ได้ครับ เกมเสิร์ฟพี่ลิน แขกเอ้ายังอยู่ครับยกมาเจ้านิว อุ้ยโอ้ย นิดเดียวครับเสียดายครับกองเชียร์ครับโอ้ย กองเชียร์แทบจะนั่งไม่ติดทั้งสองฝั่งแล้วครับ ดูครับนะครับจากตอนแรกเตะกันแบบเงียบๆครับ
พร้อม 12 เท่า
ตอนนี้ นั่งไม่ติดแล้วครับพี่แขกเสิร์ฟมาพี่ลินยังอยู่ครับ ยกเข้าไปพี่ยง หายครับโอ้โห 100% จริงๆครับจังหวะเกมทำแบบนี้ครับ ครับ
เท่า
เจ้านิวลากเล่นเอง โอ้โห โอ้โห กล้าเล่นเหลือเกินครับเจ้านิวจังหวะนี้ครับ
12เท่า
12 เท่าครับ เกมเสิร์ฟพี่แขกบุรีรัมย์จะเสิร์ฟไปไหนครับ
400นึงอย่าให้มันเกม
เวลาพร้อม
คนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกครับ
12 เท่า
บวกผมหมู่3
ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงครับเสิร์ฟยังไงก็ได้ขอแค่ให้เกมว่างั้น โอ้โห เอาละครับ พี่แขกยกมาเจ้านิว โอ้ย ยังไม่เกมครับ
3 น้อง3 น้อง
12 เท่าครับ เอาละครับ
เวลาพร้อม
มาดู จังหวะ
12 เท่า
เกมล็อกของทางฝั่งพี่ยงและพี่ลินครับ ตัดยอดเอ้าพี่ยงลากนั่นเอง 100% ครับอุ้ย
แล้วก็แต้มต่อเกม
12 เท่า
12เท่า
ยังอยู่ครับ พี่แขกยกมาเจ้านิว อุ้ย โอ้โห ถือว่าเป็นคู่เอก
ต่อนะครับ
ที่สมศักดิ์ศรีสม
12เท่า
ประจำสัปดาห์วันนี้เลยนะครับ28 กันยายน 2017 ครับ พี่แขกครับเสิร์ฟมาครับ12 เท่าโอ้ย โอ้โหนิดเดียวครับถ้าพลิกตาข่ายมานี่ก็ น่า จะเป็นแต้มเลยแหละนะครับ ยังไม่เกมครับ12 เท่าครับ
12เท่า
เกมเสิร์ฟพี่ริน ตัดยอดไปเจ้านิ้วเปิดสวยครับ พี่แขกยกมาเจ้านิ้ว ดีครับ2 เท่าครับ เกมเสิร์ฟของพี่แขกครับ พี่ยงเปิดสวยครับ พี่ลินยกไปพี่ยง หายครับ โอ้โหต้องขอโทษขออภัยเลยครับจังหวะนี้ครับ นะครับ12 เท่าครับ เก
นักกีฬาพร้อม12เท่า
มไม่เกมครับพี่ลินตัดยอด จบเกมไปเลยครับโอ้ย สุดท้ายครับเป็นชัยชนะครับ
ต้องล้อให้ข่อยแดงสุริน
โอ้ยพลิกตะข่ายลงไปเลยครับ เป็นชัยชนะของฝั่ง พี่ยงนาโพนะครับ แล้วก็พี่รินนะครับสุดยอดครับวันนี้ครับ หลังจากที่ 12-12 มาแบบ โอ้นะครับค่อนข้างนานนะครับสุดท้ายครับเป็นชัยชนะของทางฝั่ง พี่รินและก็พี่ยงนะครับสุดยอดครับนะครับนี่นะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับนักกีฬาวันนี้ครับเป็นไงครับพี่ยงมาเนี่ย
โอ้สุดยอดครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
12 เท่าล็อกกันประมาณครึ่งชั่วโมง
เล่นดีมากเล่นดีมาก
สุดยอดนะครับนี่นะครับชนะได้เพราะขวัญและกำลังใจนะครับจากภรรยาสุธิรักษ์นะครับของพี่ยงนาโพนะครับ
ครับเยี่ยมมากครับ
เดี๋ยวไอรินเจ้าคิดหยังหันเดี๋ยวถามไอรินก่อนไอรินเจ้าคิดหยังหันรู้ไทย
บ่คิดอย่างเลยครับ
เจ้าถามมาโดนบ่ถามมาโดนไปลูกนี่
กับบ่คิดอย่างเลยคือว่า เบิ่งแล้ว มันเสิร์ฟแม่นอยู่แล้วนะ
ต้องพลิกอยู่แล้วนะ
ล็อกเป็นชั่วโมงแต้มเดียว
และก็นี่คือนะครับบรรยากาศหลังจบการแข่งขันครับก็เป็นชัยชนะของทางฝั่ง พี่ยงและพี่ลินไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมครับ